ครับนี่นะครับสำหรับเรื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่ครับลูกยางที่แยกน้ำมันนะครับบีบน้ำมันตัวนี้ ปัญหานะครับก็ชอบแตกบ่อยมากนะครับ ตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่ครับตัวใสๆนี่ ตัวนี้มันเก่า แตกนะครับ แต่นะครับคาบูรุ่นนี้นะครับก็นี่ครับพวกนี้ ใส่แทนกันได้เลยนะครับพวกนี้ หน้าตาเขาจะ คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ใช้แทนกันได้นะครับ แต่อย่างเช่นฝาครอบนะครับน็อตสี่ตัวนะครับนี่ครับน็อตสี่ตัวนี้ครับเหมือนกันครับก็มีข้างล่างครับมันภายนอกเหมือนกันเลยครับแต่ข้างในอาจจะมีอาจจะต่างกันครับอันนี้ก็เลือกเลือกเลือกดูให้ดีครับก็อันนี้ภายนอกเหมือนกันเลยภายในไม่เหมือนเลยแต่ตัวนู้นก็มันมีหลายรูปแบบนะครับบางอย่างอาจจะคล้ายกันนะครับ บางอันก็เป็นแบบเขี้ยวนะครับ แบบมันมีหลายรูปแบบครับ นี่ครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจครับว่าหลายรูปแบบรูปทรงเป็นไงครับเนี่ยบางครั้งภายนอกเหมือนกันแต่ข้างในครับไม่เหมือนก็มีครับนี่ครับเป็นรูปทรงแบบนี้ครับแล้วก็ รูปทรงนี่ครับแบบนี้ก็มีครับนี่ครับนี่ครับให้ชมตัวอย่างเฉยครับว่ามันบางครั้งข้างนอกนี่ครับข้างนอกมันเหมือนกันแต่ข้างในไม่เหมือนกันมีก็มีครับแล้วก็เหมือนกันทั้งข้างในข้างนอกก็มีครับนี่ครับ ให้ดูแบบหลายรูปแบบครับเนี่ย มันมีแบบหลายรูปทรงหลายรูปแบบครับแต่เวลาเราไปซื้อก็ไปซื้อให้มันเอาตัวอย่างไปก็ดีครับถือตัวอย่างไปครับที่จะไม่ผิดครับเลยครับเนี่ย ดูให้ดีเลยครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันครับเนี่ยอย่างทรงรูปแบบเอาไปเทียบซื้อได้เลยครับมันจะยังไงก็จะไม่ผิดพลาดครับ ให้เหมือนกันทั้งในทั้งนอกยิ่งดีเลยครับแล้วก็ขนาดเท่ากันใช้ได้ยังไงก็ใช้ได้ครับในคอมพิวเตอร์ผมเอาตัวนี้ครับไปใส่เร่งปึ๊บปั๊บยิงเร่งค่อยๆยิง ยิงออกดีมากเลยครับตอนแรกๆมันยิงออกครับยิงตะกอนตกค้างครับพอเร่งแรงๆครับ เร่งแรงๆตะกอนตะกอนที่ค้างพุ่งหลุดออกมาที่ที่โล่งพุ่งออกดีมากเลยครับผมลองยิงแล้วครับวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับแต่ก็บอกได้เลยนะว่ามันใช้ได้ดีครับ คาร์บูเรเตอร์แตกต่างกันนิดหน่อยครับ อย่างเช่นเป็นตัวนั้นครับแต่รูรูตรงนี้ได้แล้วก็มีรูนี่หนึ่งรูไอ้ตัวนั้นไม่มีรูข้างบนนี้รูข้างบนนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรครับตันครับมันตันแล้วก็ไม่ได้ไปไหนครับเราเน้นแค่รูหลัก ก็ใช้แทนกันได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้อันนี้ผมประกอบลองตัดดูแล้วนี่ครับเครื่องเหมือนกันมากเลยจะเป็นอาจจะเป็นบล็อกเดียวกันด้วยซ้ำไอ้ตัวเครื่อง แต่ก็แค่เปลี่ยนแปลงพวกถังน้ำมันนะครับอันนี้ไว้ข้างล่างอันนั้นไว้ข้างบนนะครับแล้วก็อันนี้ไปปั่นตัดหญ้าอันนั้นไปไปปั่นไอ้ให้น้ำยาครับมาเปลี่ยนให้ตรงนี้รูปทรงนะครับส่วนไอ้ตัวหลักๆก็คล้ายคลึงกันครับแค่ใช้กันได้เลยครับอ่าแต่เขาที่ออกแบบครับอันนี้สายเร่งยาวครับแต่ตัวนั้นสายเร่งมาสั้นๆนะครับ แล้วก็ออกแบบให้ไปไอ้สะพายสะพายหลังแล้วก็ มีตัวสะพายเหมือนกันตัวสะพายข้างๆครับ นี่ครับใช้สายสะพายข้างๆแล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็สะพายมาข้างหน้าเลยครับครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ถอดรื้อออกมาให้หมดนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็เป่าให้ดีนะครับ แล้วก็สังเกตเวลาเราประกอบนะครับพวกสกรูฝั่งปรับอะไรนะครับมันจะอยู่ เราก็จำไว้นะครับว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยจะได้ประกอบไม่ผิดนะครับแล้วก็ ไม่เกิดการเสียหายนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะครับ กับไอ้ฝั่งไอ้น้ำมันเข้าออกนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูมาชมตอนเสร็จเลยนะครับ ครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ เช้า วันสดใสนะครับ แดด แสงสีทองนะครับเปรี้ยงๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ก็เกือบถึงสองโมงเช้าแล้วนะครับ แดด ก็ ส่องแสงสีทองลงมานะครับ วันนี้พามาชมไร่มันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้เป็นไร่มันสำปะหลังที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แต่ก็แตกยอดแตกกิ่งได้ดีมากนะครับ อันนี้ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ แต่จะเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยชนิดผงนะครับ ที่มาผสมน้ำนะครับ แล้วก็ นำมาฉีดนะครับ ทุกวันนี้มีปุ๋ยที่เป็น ชนิดผงนะครับ ผสมน้ำนะครับ ซองนิดเดียวนะครับ แล้วก็ผสมน้ำเป็น สิบยี่สิบ ลิตรนะครับนำมาฉีดนะครับ แล้วก็ทำให้ ดินดีนะครับ ต้นสวยนะครับ ใบแตกยอดดีนะครับ แล้วก็บำรุงดินบำรุงรากต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่เป็น พิษเป็นภัยต่อสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ดิน ร่วนซุยนะครับ อันนี้เป็น ผลพลอยจากการที่เรา ใช้ ปุ๋ยชนิดผงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เกษตรกรหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ พากันนะครับ ฉีดยานะครับ ฉีดฮอร์โมนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะบำรุง ใบนะครับ แล้วก็เมื่อใบเขาสวยลำต้นดีนะครับ หัวมันก็จะ ดกนะครับ แล้วก็ออกเง่าออก รากออกหนอนะครับ ออกหัวดีนะครับ มัน จะระเบิด ปุ๋ยชนิดนี้ก็จะช่วยระเบิด ระเบิดดินได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ดูดินแตกร้าวนะครับ แล้วก็ทำให้ดินไม่ไม่แน่นเกินจนเกินไปนะครับ แล้วก็ใบ ก็สวยนะครับ ใบ ต้นมันนะครับ เมื่อใบสวยต้นสวยนะครับ ก็ทำให้หัวมันนะครับ อ่าหัวดีนะครับ หัวใหญ่มีน้ำหนักนะครับ ปลูกนิดเดียวนะครับ ไม่กี่ไร่นะครับ นี่นะครับ ดินก็จะ มีการร้าวๆนะครับ มันไม่แบบแน่น จนเกินไปนะครับ พามาชม มันสำปะหลังนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้นะครับต้อง เป็นช่วงที่กำลัง เร่งนะครับ เร่งในการ ใช้ปุ๋ยนะครับที่จะบำรุงนะครับ ที่จะให้ออกทัน ภายใน สองสาม เดือนนี้นะครับที่จะ นำผลผลิตไปขายนะครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ จะปลูกพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าดิน ดินดีนะครับก็จะ แตกใบได้เร็วนะครับ อันนี้ปลูกไล่เลี่ยกันนะครับ ปลูกไล่เลี่ยกันนะครับแต่ฝั่งนี้ใช้ ฮอร์โมนนะครับ ใช้ปุ๋ย ทางน้ำนะครับ ฉีดนะครับ ปีก่อน ก็มีตกค้างอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ดินดีมาตลอดนะครับ นี่นะครับ เมื่อดินดีตลอดนะครับก็ทำให้มันแตกใบแตกยอดได้สวยนะครับ ส่งส่งผลต่อเนื่องนะครับ เมื่อดินมัน ร่วนซุยดีนะครับก็ทำให้ ต้นมันที่ปลูกนะครับก็มีผลพลอย เป็นผลเป็นผลพลอยได้ต่อปีต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่เป็นสารที่ทำลาย ทำลายดินนะครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่ง ทางโน้นนะครับประมาณ มันประมาณสามเดือนนะครับ ใบก็จะ สวยนะครับลำต้นก็เริ่มจะสูงนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ แตก ระเบิดหัวเต็มที่นะครับภายในอีก สองเดือนนะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เดี๋ยวไปชมหลังนู่นนะครับฝั่ง หลังกระท่อมนะครับนู่นฝั่งนู่นครับไปทางนู่นอีกนะครับ อันนี้ประมาณ เก้าสู่สองเดือนนะครับนี่มันสองเดือนนะครับ เดี๋ยวไปชมไป ประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนจะเข้าสู่สี่เดือนนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวไปตัดภาพไปชมฝั่งโน้นกันเลยนะครับหลังกระท่อมฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปฝั่งโน้นเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โน่นนะครับมัน สามเดือนกว่านะครับอันนี้หนึ่งเดือนกว่านะครับนี่นะครับ นี่นะครับมาเจอต้นแตงโมที่เราแอบ หยอดไว้นะครับ อันนี้ประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็งอกออกมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหยอดไว้ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ก็เห็นต้นนี้งอกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเลื้อยนะครับก็จะเห็นเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เดือนกว่านะครับ มันเดือนกว่า ส่วนฝั่งนี้สามเดือนกว่านะครับ นี่นะครับ ใบนะครับ เมื่อใบสวยลำต้นสวยนะครับ หัวเง่าต่างๆก็จะ ออกดีเหมือนกันนะครับออกออกมาดีนะครับ ช่วงนี้ก็ หลายๆท่านหลายๆที่นะครับก็กำลังเร่งฉีดยานะครับ ฉีดยาฉีดฮอร์โมนนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ดูดินนะครับเริ่ม ระเบิด เริ่มจะระเบิดหัวเริ่มจะราวแล้วนะครับ อีกไม่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะครับก็จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ ไปเปิดดูนะครับว่ามันมีหัวประมาณไหนนะครับ มันสามเดือนกว่านะครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆดีกว่านะครับ จะจะดูหัวด้วยนะครับ ไปชมกันเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับว่า หัวเขาออกหรือยังนะครับออกเยอะหรือยังครับ อันนี้ต้นนี้นะครับต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูนี่นะครับ เราจะเห็นหัวขาวๆแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับ เห็นหัวเขาออกมาแล้วนะครับนี่ อันนี้เปิดแค่แค่นี้นะครับเห็นประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ มีข้างในอีกนะครับนี่ เปิดแค่หนึ่งฝ่ามือนะครับก็เห็นหัว หัวขาวๆนี่นะครับนี่ หนึ่งสองสามแล้วก็ด้านใน สี่ห้านะครับ ห้าหัวยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับเขากำลังต้องการ ต้องการสารอาหารนะครับที่จะ ขยายหัวนะครับ อันนี้เราเปิดไม่หมดครับเนี่ยเราเปิดนิดเดียวนะครับ หัวขาวๆนะครับ นี่นะครับข้างในก็มีอีกนะครับนี่ เปิดเปิดแค่ฝ่ามือเดียวนะครับถ้าเราเปิดรอบนี้ก็ จะเห็นหัวมันรอบนี้เลยนะครับอันนี้อันนี้แค่ต้นนี้ต้น กิ่งนี้กิ่งเดียวต้นเดียวนะครับนี่ ถ้าเปิดออกหมดเนี่ยก็จะเห็นเยอะนะครับ กดไปคืนนะครับให้ดู ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับใครทำไร่ มันนะครับก็ต้อง รีบเร่ง ใช้สาร เสริมนะครับ บำรุงนะครับ สาร อาหารให้เขานะครับ ที่เป็นปุ๋ยที่บำรุงได้ทั้งใบทั้งต้นทั้งดินนะครับหลายๆอย่างครับเดี๋ยวนี้มีชนิด อ่าเป็นผงนะครับ เราไม่ต้องแบกปุ๋ยไปเป็น หกเจ็ดกระสอบนะครับ เราแค่พกมาซองเดียวนะครับฉีดได้ ทั้งไร่นะครับ สี่ห้าไร่สบายๆนะครับ ซองเดียว ประมาณสิบยี่สิบกรัมนะครับแต่ผสมน้ำนะครับ ได้ยี่สิบลิตรนะครับก็ฉีดได้ทั้งไร่นะครับ แล้วก็ไม่เป็นผลอันตรายต่อ สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าหากมีใครสนใจนะครับผมมีนะครับ อ่า เอ่อ ปุ๋ยชนิดผงนะครับผสมน้ำนะครับมีจำหน่ายขายนะครับ ก็มีบริการส่งให้ถึงที่นะครับ ถ้าไกลก็อาจจะมีค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมกันนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจสินค้า ที่จะสั่ง ปุ๋ยชนิด ผงชนิดน้ำนะครับ ก็ ทิ้ง คอมเมนต์ใต้ความคิดเห็นได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ